ใครอยากลองเล่นเกมหัวร้อนแนะนำเลย Hollow Knight Silksong สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็เอาความอัดอั้นตันใจนะครับ ความหัวร้อนของผมมาบอกกล่าวเพื่อนๆแล้วกันกับ Hollow Knight Silksong นะครับ ที่ผมเองเล่นบนตัว พี ซี Game Pass บนทางคอมนะครับ สามสิบห้า บาท สิบสี่ วันนะครับ เพื่อนๆลองไปลองกันได้ ก็เรียกว่าปัญหาเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ตอนติดตั้งตัวเกมนะครับ ตัว พี ซี Game Pass นะครับ กว่าจะติดตั้งได้เนี่ย โอ้โห ประมาณ ห้าทุ่มนะครับ ห้าทุ่มเลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นตัวเกมที่ อ่า ผมเองสบประมาทนะครับ หรือว่าปรามาสไว้แล้วกันนะครับ ว่าตัวเกมนั้นคงจะไม่ยากเท่าไหร่หรอก และเป็นตัวเกมที่น่าจะใช้เวลาไม่ได้นานมาก แล้วเดี๋ยวก็คงจะได้มาพูดคุยกับเพื่อนๆ ได้แบบอย่างจัดเต็มนะครับ แต่ไป ไปไงมาไงนะครับ ทำผมเองนั้นท้อหยุดเล่นนะครับ หรือถึงขั้นแบบหัวร้อนหัวเสียเนี่ยหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะครับ จนครั้งล่าสุดนี่แหละ ก็คือผมหัวร้อนแล้วก็หัวเสียอีกแล้วนะครับ ก็คือไปต่อไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็เลยหยุดเบรกก่อน แล้วก็มาพูดคุยกับเพื่อนๆ กับตัวอารมณ์ความรู้สึกที่ได้สัมผัสตัวเกม Hollow Knight Silksong นะครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังบันทึกอยู่ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบๆจะสามทุ่มของวันที่ของวันศุกร์ที่ ห้า กันยายนนะครับ เรียกว่า อ่า ตอนแรกนะครับที่ตัวเกมนี้เข้ามาปุ๊บเนี่ยผมเองไม่ได้มีพื้นฐานของตัวภาคแรกมาแบบอย่างจ๋าๆนะครับ เพราะผมเล่นตัวภาคแรกนั้นประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเอง แต่พอมาตัวภาค Silksong เนี่ยผมกะแบบ speedrun เลยนะ ก็ปรามาสบอกว่าเดี๋ยวก็สักประมาณ สาม ชั่วโมงก็คงจะจบนะครับ เรียกว่าเป็นไงล่ะครับ โอ้โห เจอหมดนะครับ หัวร้อนหัวเสียงงนะครับ ความยากพิกัดเต็มๆนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้เลยนะครับ ว่าเกม Hollow Knight เนี่ยการที่คุณจะเล่นตัวเกมนี้จบได้ คุณจะต้องเป็นคนที่มีการ control มีการบังคับนะครับ กับตัวละครหลักของตัวเราเนี่ยได้อย่างคล่องแคล่วจริงๆนะครับ ดังนั้นกว่าที่จะมาถึงระดับนั้นได้ คุณก็จะต้องมีความพยายามอย่างมาก ถ้านับการตายของผมในเกมนี้นะครับ ผมน่าจะทะลุร้อยครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตัวเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็ไม่ได้ดูในเรื่องของตัว Health แต่อย่างใดเลยนะ ใช้ มันสมองของเราเนี่ยในการลุยตัวเกมนี้ไปอย่างเต็มที่เลยนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมาสู่ถึงระดับกลางกลางเรื่องแล้วนะ ผมคาดเอาไว้แบบนั้นนะครับ แล้วก็มาติดไอ้ตรงนี้แหละนะครับ ไอ้ตัว mission ที่จะต้องไป พื้นที่ตัวต่อไปนะครับ ก็คาดว่าน่าจะต้องใช้เวลาอีกสักระยะหนึ่ง ก็เลยขอหยุดเบรกไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นหากใครที่กำลังจะมองหาตัวเกมนะครับ ที่อาจจะดูแบบผิวเผินว่าเออมันก็ดูเล่นง่ายนะครับ แล้วก็เป็นกระแสอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ กับเกม Hollow Knight Silksong ให้คิดแล้วคิดใหม่นะ ถ้าคุณมีความพยายามไม่เพียงพอนะครับ หรือมีความอดทนไม่เพียงพอ แล้วก็เป็นผู้เล่นหน้าใหม่ที่เพิ่งมาสัมผัสเกม Hollow Knight ด้วยอีกนะครับ ผมบอกเลยว่าเตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้เลยนะครับ อย่าเขวี้ยงจอยเป็นพอนะครับ โอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ ผมเองมาทักทายเพื่อนๆกันประมาณนี้ก่อน เพราะผมอาจจะต้องใช้เวลาในการเล่นตัวเกมนี้ให้จบให้ได้นะครับ เพราะระยะเวลาของตัว พี ซี Game Pass ที่ผมสมัครไว้มีอยู่เพียงแค่ สิบสี่ วันนะครับ โอเค ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีเทคนิคกลเม็ดเด็ดพายยังไงนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆกันได้ในตัวคลิปนี้นะครับ ว่าเกมมันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดเลยนะ เออ มันมีทริคอยู่ก็มาแนะนำกันได้ แต่ผมเองนั้นก็คงต้องคลำไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งที่รับชมในตัวคลิปนี้จนมาถึงช่วงท้ายนะครับ และพบกันใหม่ในตัวคลิปต่อไป สวัสดีครับ